มาักมาอะไรนะพี่ว้าฮ่าฮ่าวาฮ่าฮ่ามันแค่มาเสียเปิด <smo> <authorized by, S 2> ต้องลูกแย่งเสร็จแลกนู่นมาส่หมุดไปใส่ไปเสร็จแเสียเต้องลูกเนี่ยไปเลยนะเอาพี่เราได้ลอยหน่งคน คู่หลัเนี่ยูุดตายดิปิดเกมไม่ดิล่ะมันาศช่งเย็นอากาศดีนะครับคูหยุดโลกอาคูหยุดโลกสีเดียวไปฟินยอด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 ใช่ับยอดให้มันล้มนะนี่คือนี่คือไอ้หนุ่มรถถังครับนี่ถังคู่ใจของเขา รถทางผู้ใจสุดยอดสีไป่สตัวะไรโคราชครับนี่มีสมัยนักมวยนะครับผมจะให้แบบตามรับต่อูนครับอันนี้บอยพระรามเจ็ดนะครับบอยพลรามเจ็ดเ้า สู้สู้ทุกแมตช์นะครับเอะโอเคมาครับขาขาเดิมพันเข้ามาได้นะครับบอยพลัาเ็ดนะครับนางไ่อปกนนางนนะครับสุดยอดครับแว้นบางสอนเนี่ยใช่ว้นนสีน้ำเงินแวนสีน้ำเงินครับไม่ใช่บางส้นนะครับสุดดีแว้นสีน้ำเงินครับบางส้นโอ้โหพะเจาาดีนะแว่นกับเชนสองหนึ่งมาให้นะบเชน แตกล้องแต่ลกล้องเห็นลงสนามสู้สู้ไม่ได้ครับแ <laughs> ตกล้องสู้ไม่ได้นะครับ <c oughs> ไม่เหนื่อยจะอะไรไปสู้กับไอห,หนุม่มรถถังได้ครับ